คำว่ากายทิพย์คือของอันเป็นเลิศเป็นทิพย์ เป็นเพียงแค่นามกาย ไม่ใช่ร่างกาย ประหนึ่งความคิดประหนึ่งความฝันที่ยังก่อตัวเป็นนามกาย นะเหมือนความคิดเนี่ยก็ยังมีหญิงมีชายมีสวยมีงามมีไม่สวยมีไม่งามอยู่ เหมือนกันเลย นะ ความฝันก็เหมือนกัน ความสุขความทุกข์ในฝันก็มีเหมือนกัน มีหมด ต่อให้มีร่างกายนี้ในฝันนั้นก็มีสุขมีทุกข์ มีพอใจไม่พอใจ มีดีมีชั่ว มีครบหมด นะ พวกกายทิพย์ก็เป็นเช่นนั้น นะ หากฝันว่ามีความสุขฝันดี นะ ก็เรียกว่ามีความสุขเห็นไหม หากฝันไม่ดีล่ะทุกข์ไหม ทุกข์ แต่เราตื่นเข้านั่นเองเราจึงว่ามันไม่จริงไงแต่ถ้ามันไม่ตื่นล่ะ ฮะ ความตายเป็นเช่นนั้น เมื่อออกจากอัตภาพนี้ไป เมื่อไม่มีร่างกายนี้ให้ตื่น ไปอย่างนั้นเลย ลองคิดดูว่ามันจะไปยังไงฮะ ทำไมเทวดามันถึงยาวนานทำไมนรกมันถึงยาวนาน นะมันยาวนานมาก นะความเป็นมนุษย์นี่น้อยนิด นะ ลองคิดดูฝันยาวนานนะฝัน นะอยู่ในความหวาดกลัว นะมีคนคอยตามฆ่า อันนี้พูดในสิ่งที่มนุษย์เข้าใจนะ แล้วลองฝันว่า มีคนมาฉีกกายเรามีคนเอาค้อนไล่ตีเราทุบเรามีคนเอาไฟมาเผาเราอยู่ตลอดเวลา แล้วมันไม่ตายนะในฝันนั่นน่ะ ความฝันมันไม่ตายนะ มันก็จะไหม้อยู่งั้นแหละ นะถามว่าทุกข์ไหมทุกข์แน่นอน ทุกข์แน่ นะ ขณะในฝันมันยังทุกข์ลองดูสินะ คิดว่ามันจบเหรอ บางทีเราก็ไม่ได้ฝันว่าเราเป็นเราด้วยซ้ำนี่เป็นใครก็ไม่รู้ นะ มันยังเหลือหมดอ่ะนะ ต่อให้เป็นกายทิพย์ก็ตาม เวลาฝันนั้นมีความสุขก็สุขเหลือเกิน นะ ไม่อยากจะตื่นด้วยซ้ำไป